สวัสดีครับ นิกนะครับผม คราวที่แล้วก็รีวิวมีดโกนหนวดก่อนโควิดมั้งห่างหายมาประมาณ สี่ห้า เดือน <laughs> เขาจริงๆไม่ใช่นักรีวิว วันนี้จะมารีวิว อะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ได้เกี่ยวกับมีดโกนหนวด มารีวิว รองเท้าจักรยานนะครับ รองเท้าจักรยานก็คือ ปกติเนี่ยขี่เมื่อก่อนขี่ mountain bike ขี่เสือหมอบเนี่ย ก็จะใช้รองเท้าที่ ที่เป็นคลิปอะครับ clipless จน จนขายหมอบไปแล้ว ได้อีข้างหลังมาเนี่ย เป็น Trek Fuel อี เอ็กซ์ ห้า ครับ ปี สองพันยี่สิบ ก็ตัดสินใจถอด clipless ออกครับ เปลี่ยนมาใช้ Flat Pedal ธรรมดา ธรรมดานะก็เป็น Flat Pedal ครับไหนเป็น Flat Pedal ของ เอ็กซ์ ที นะครับ ทีนี้ พอเป็น Flat Pedal ปุ๊บ อ้าว รองเท้าคลิปเก่าก็ใช้ไม่ได้ดิ ทำไงอ่ะ อ๋อ ในบ้านครับเผอิญมี รองเท้าสเก็ตบอร์ดอยู่ ซึ่งไม่ได้เล่นสเก็ตบอร์ด แต่ซื้อมาว่ามันลดราคาแล้วก็สวยดี ซึ่งพื้นมันก็ พื้นมันก็โอเคนะ มันก็เกาะกับไอตัวตัว ตัวบันไดอยู่พอสมควร ทีนี้เนี่ย ด้วยความที่มันสองสามปีแล้วมันเก่ามากนะ มันก็แบบแหกตามสภาพ แต่ตัวหนังมันยังดีอยู่เลยอะเสียดายสวยด้วย แหกตามสภาพ นะครับ ทีนี้ก็เลยไป search หาว่าไอ้ ไอ้รองเท้าจักรยานที่มันใช้กับบันได ที่เป็นตัว flat pedal เนี่ย มันเขาใช้อะไรกัน ก็ไป search มาเมืองนอกมันก็มี Shimano มี Fiveten มี อะไรนะ North Wave อีกแบรนด์หนึ่ง แต่ที่ฝรั่งมันฮิตๆกันเลยเนี่ยก็ยี่ห้อ Fiveten นะครับคำคำว่าฮิตเนี่ยทำไมมันถึงฮิต เพราะว่ามันบอกว่าแบบ มันโคตรจะเกาะกับบันไดเลย เกาะมากแบบเวลาจะแบบ ลงเขาลงห้วยจะโดดจะอะไรเงี้ยมันติดกับบันไดมาก นี่ก็เลยไปสั่งมา จาก เว็บ เอ่อ Chain Reaction ร้อยห้าสิบกว่าเหรียญได้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ร้อยสี่สิบ กว่าเหรียญ ในเมืองไทยมันก็มี มี มีขายอยู่เจ้าเดียวนะที่เห็นนะ ถ้าเป็นก็ สี่พัน อัพอ่ะ สี่พัน ปลายๆเลยถึงขึ้น ห้าพัน แต่ว่าไม่ค่อยมีไซส์แล้ว เพราะว่าไม่มีตัวแทนจำหน่ายในไทยนะ เหมือนเขาเอาเข้ามาเองอะขนมา ก็เลยลองไปสั่งจาก จากไอ้นี่แหละ Chain Reaction ดู ก็ตกนั้นตีเป็นเงินไทยมา สี่พันสามร้อย โอ้โหยิ้มแป้นเลย สี่พันสามร้อย โอ้ยถูกเว้ย ก็อันนี้รวมค่าส่งอะนะ ตอนแรกมัน สามพัน กว่าเอง ค่าส่งอีก เกือบพันอะ พันกว่ามันจำไม่ได้แล้ว ก็ พอส่งมาปุ๊บก็ไปติดที่ศุลกากร เสียงปั๊มน้ำอหย่างวะ <laughs> โดนภาษีอีกพันสามจากที่ยิ้มว่าซื้อได้ถูกกว่าเมืองไทย สี่พัน กว่า กลายเป็นว่าโดนไป ห้าพัน สี่พันสาม บวกอีก พันสาม โดนไป ห้าพัน ห้าพันหก ได้ สรุปแล้วแพงกว่าเมืองไทย แต่ก็ ก็เมืองไทยไม่มีของอ่ะ เอาง่ายๆก็คือจำใจต้องสั่งมานะครับ ก็ที่สั่งมาเป็น เอ่อ ดูในกล่องก่อน Fiveten freerider Pro ที่ซื้อ freerider Pro นี่ไม่ใช่อะไรเลย เพราะว่าถูกสุดตอนที่มันลดราคาไปดูฝั่งเซลล์ปุ๊บ อันไหนถูกสุดเอาอันนั้น แล้วก็ search ว่ารุ่นไหนมันเกาะไม่เกาะ ก็ได้ freerider Pro มา ตัวนี้ ก็มีหลายสีนะ แต่ว่า เอาสีนี้มาเพราะว่าจักรยานก็สีประมาณนี้ โอ้โห สีเดียวกันดิ <laughs> เอ่อ ตรงนี้เป็น เป็นหนังเทียมนะครับ แล้วก็ข้างหน้านี่ก็คือแข็งมาก เอาไว้กันเตะหินเตะอะไรเตะกิ่งไม้เวลาขี่เวลาล้มอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้าง ค่อนข้างโอเคแต่ไม่ลองใส่เลยอ่ะ นี่ได้มาสองอาทิตย์ละ ใส่แต่คู่เก่านะครับ ก็ ตัวเนี้ยที่เขาบอกนักบอกหนา ไอตัวพื้นมันเนี่ย ตัวเอาโซมันเนี่ยที่เป็นอย่างเงี้ย ที่มันกริปเนี่ยมันบอกว่าติดกับบันไดมากเลย ลองดูอ่ะ เออ ติดจริงฮะ <laughs> ติดจริง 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 เฮ้ย ติดจริง เออ ติดจริง ก็เดี๋ยว เดี๋ยวไปลองขี่ดูก่อน แล้วก็เดี๋ยวมา มา มาบอกอีกทีนึง ทำไม ทำไมรองเท้าจักรยานถึงบอกว่าใส่รองเท้าอะไรไม่ได้เหรอ ทำไมแกต้องใส่รองเท้าจักรยานคู่ละห้าพันด้วยวะ ก็รองเท้าผ้าใบจริงๆก็ใส่ได้นะ ถ้าเป็นแจ้งรองเท้าวิ่งเนี่ย ถ้าเรานึกสภาพพื้นรองเท้าวิ่งเนี่ย มันจะเป็นพื้นที่ พื้น พื้นแข็งๆอ่ะ เอาโซมันอ่ะ แล้วก็มันไม่ได้เป็นดอกแบบนี้ครับ งั้นมาขี่กับบันไดแต่ถามว่าจักรยานธรรมดามันก็ขี่ได้แหละ ถ้าไม่ได้ไปนู่นนี่นั่นไปโดดเข้าป่าเข้าเขามันก็ขี่ได้แหละ แต่ถ้าไปไปขี่แบบผาดโผนผาดโผนหน่อยมันก็ไม่เหมาะ เพราะมันลื่น มันไม่ค่อยเกาะกับบันไดนะ เคยคิดถึงเรื่องเรื่อง ถ้าเป็นพื้นอย่างเงี้ยมันก็เกาะอยู่นะ เพราะฉะนั้นเคยคิดว่านันยางก็น่าจะได้อยู่ แต่ว่าทำไมรองเท้าจักรยานถึงต้องเป็นรองเท้าจักรยาน เพราะว่าดูความแข็งของพื้น งอไม่ได้เลย แข็งมาก แข็งมาก นี่งอง่ายมาก ทำไมมันถึงต้องแข็ง เพราะว่าการขี่จักรยานเนี่ย แรงที่เรากดเท้าลงไปเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเดิน ไม่ต้องเป็นต้องอะไรมัน การส่งแรงลงไปที่บันไดให้ได้เยอะที่สุดเนี่ย ก็จะทำให้เราไม่เปลืองแรง นั้นพื้นของรองเท้าจักรยานเกือบทุกรุ่นจะแข็งหมด เพื่อทำให้เราส่งแรงลงไปไม่มีซอฟต์ส่งแรงลงไปเต็มๆลงพื้นจักรยาน ยิ่งถ้าเป็นพวกแบบไอ้ clipless ก็คือว่าเป็นเหล็กล้วนๆเลย ถึงแกนกลางบันไดเลย ส่งแรงไปเลยนะครับ ก็ประมาณนั้น ก็เดี๋ยว อ๋อลืมบอกสั่งจาก Amazon ไม่ใช่ Amazon สิ โอ้ งง เช Reaction Amazon นั่นสั่งกระเป๋า เดี๋ยว อ่าอีกนิดนึง เกร็ดความรู้เรื่อง FIVETEN FIVETEN อ่าเป็นแบรนด์เยอรมันนะครับ แต่ว่าโดน โดน Adidas เนี่ย ซื้อไปเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ทีนี้ อ่า ปีเนี้ย สองพันยี่สิบ เนี่ย Adidas เพิ่งจะเปิดตัวอยู่ในอะไรนะ อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ใน category outdoor ของ Adidas แต่ว่าเมืองไทยยังไม่เอาเข้ามา ก็หวังว่าเอาเข้ามาแล้วจะถูกกว่านี้นะครับ ก็ขอบคุณมากรีวิววันนี้ เจ็ด นาที เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวกระเป๋าพ็อก ไม่ใช่กระเป๋าพ็อกสิ กระเป๋า e-box นะครับ สั่งมาจาก Amazon แล้วก็มีอีกหลายอย่างเลย ให้รอรีวิวนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมาก สวัสดีครับ